อยู่ข้างหลังพ่อเธออะ
<laughs> ข้างหลังพ่อเธอ บอกอยู่ข้างหลังพ่อเธอ
มีสินค้าใหม่แคมุนช็อปมานำเสนอคู่กับอันนี้นะคะ เป็นที่ช้อนปลาค่ะ
แล้วเกมเหมือนกันแต่เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
เอาปลาใส่น้ำแล้วเราก็เอากระชอนไปช้อนขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อืม
เด็กๆเล็กๆน่าจะชอบ จะมีปลากี่ตัวนับสิคะ
สองสามสี่ห้าหกหกตัว
หกตัว อ่า มีกระชอนก่อนอ่ากระชอนไปก่อนค่ะ
กระชอนเอาไว้ตักปลา
กระชอนแบบนี้ อ่า แล้วก็มีปลาหกตัว
ตักปลาตักปลา
ปลาเป็นเวอร์ชั่นตาโตมาก
ตาตาแบวนะตาแบว
ปลาตาแบ๊ว <laughs> ใส่ถุงไป โอเค อ่า ไปเล่นได้ค่ะ
มาฟ้าโยนไว้ลูก
หกตัว
มันจะจมไหมหรือจะลอยให้ทาย ให้ทายว่าลอยหรือจม
หัวแบบนี้น้องร้อยแน่นอน
อันนี้เราเดี๋ยวเปลี่ยนกติกาใหม่ค่ะเปลี่ยนกติกาใหม่รู้แล้ว พอดึงนะใส่แว่นก่อนนะ เจียวแล้วกระชอนหายไปไหนแล้วลูก
อยู่ที่คอป้าน่าจะ
ไม่มี อุ้ยกระชอนอยู่ไหนหาแล้ว ฮะ อยู่ไหนกระชอนน่ะ หาแล้ว
รู้ค่ะแจ้ง
ไม่ได้แกล้ง
ทุกคนไหม
อ่ะบอกเพื่อนช่วยหากระชอนเร็ว
จริงเหรอ
เฮ้ย
อยู่ข้างหลังพ่อเธออะ
ข้างหลังพ่อเธอ บอกอยู่ข้างหลังพ่อเธอ อาการแข่งกันนะเดี๋ยวผัดกันคนละตานะ นี่จะปล่อยปลานะลูก แล้วช้อนให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะหล่นลงพื้นถ้าลงพื้นเราห้ามช้อนนะโอเคไหมเอาเด็กจิ๋วก่อน ระวังนะ หนึ่งสองสามเริ่ม ได้แค่สองตัวเด็กจิ๋วสองตัวอ่ะเก็บเลยเก็บขึ้นมาเลยเก็บขึ้นมาเลยหนึ่งสองสาม ได้กี่ตัวคะสามตัวเย้ชนะ เอามาเอามาเก็บก่อนเก็บก่อนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม เด็กจิ๋วได้หนึ่งตัว <laughs> อ่าตาเฟิร์นไงเฟิร์น อ่าเฟิร์นพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม ได้สองตัว อ่าเด็กจิ๋วแก้มือแก้มือหนึ่งสองสาม เด็กจิ๋ว ได้หนึ่งตัว ทำไมมันหนูมันหนูตามันหลอกตาใช่ไหมมันหลอกตาใช่ไหม หนูช้อนแต่ช้อนไม่โดนใช่ไหมอ่าเขียนเราไป หนึ่ง สองสาม ได้กี่ตัว
สาม
เย้เก่งมากทีได้เหรอ
สี่ หนึ่งสองสามสี่
เก่งมากค่ะ อ่าเด็กจิ๋วพร้อมยัง พร้อมยังหนึ่งสองสาม ไปได้ได้แค่นั้น เด็กจิ๋ว
มันตักได้ครึ่งตัวแล้วนะมันเหมือนผ่านไป
เออ
มาหลอกตา
หนูต้องช้อนแบบปุ๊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 บทีเดียวลูก